มาหอดมาถึงแล้วครับพญาเต่างอย นี่คือสะพานบุญพญาเต่างอยข้ามไปฝั่งนั้นนะครับนี่คือ แม่น้ำพุงไหลมาจากภูพานครับอยู่ที่อำเภอเต่างอยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เต่างอยนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอำเภอเต่างอยแล้วนะครับ เอาก็สิเข้าไป ชมไปกราบไปไหว้พญาเต่างอยนะครับพิพิธภัณฑ์พญาเต่างอย อยู่พุ่นละครับอยู่ลาน พญาเต่างอยนะครับ ตอนนี้มาถึงอำเภอเต่างอยแล้วไปถึงทางแยกเนี่ยก็สิเลี้ยวขวาไปทาง พิพิธภัณฑ์เต่างอยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มาถึง วงเวียนสามแยก อำเภอเต่างอยนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ อำเภอเต่างอย เป็นวงเวียน นี่ครับ วงเวียนเต่างอย นี่คืออำเภอเต่างอยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศอำเภอเต่างอยให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปพุ่นละ ทางพิพิธภัณฑ์พญาเต่างอยพุ่นละครับ สิเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศ มาให้กับพ่อพี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ กับทางเขา พญาเต่างอยนะครับ ก็สิเลี้ยวขวากลับไปนี่นะครับวงเวียนนี่แหละครับ มีตลาดที่นี่นะครับ ทางไปพญาเต่างอยกันตรงไปนี่นะครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับ อันนี้พาไปเก็บภาพบรรยากาศ พาไปชมพญาเต่างอยนะครับ แต่เก่าถูกวันที่หนึ่งเดือนกันยายนจะมี พิธีบวงสรวงนะครับ ปีนี้เพิ่นสิจัด คือเก่าบ่ก็น่าจะจัดนะครับเพราะว่าเห็นคนหลายเห็นผู้คนหลาย ก็น่าจะจัดพิธีบวงสรวงคือเก่าแหละครับ ทางนี้ เราไปจอดรถ เอาไปหาหม่องจอดรถนะครับ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สถานที่พญาเต่างอยแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร นี่ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง พิพิธภัณฑ์ พญาเต่างอยนะครับ เดี๋ยวพาเขามาชมบรรยากาศนะครับ เมื่อนี้เพิ่นมีแข่งเรือนะครับอยู่แม่น้ำอยู่ข้างๆนี้ นี่ครับมาหอดมาถึงแล้วครับ พญาเต่างอย ผู้คนมา เที่ยวมากราบไหว้สักการะบูชา อ่าเมื่อนี้เพิ่นบ่ได้จัดงาน รำลึกคือแต่เก่าบ่
อืมบ่มีเหมือน
แต่เก่าคือวันที่หนึ่งกันยายนเพิ่นสิจัด
จ้ะ
คือปีก่อนปีลุงพลมานะเพิ่นคือจัด
อ๋อปีนี้บ่เห็นนะปีนี้ เขามาตลาดแล้วก็
อ๋อรถที่มาได้หลายเข้ามาตลาดบ่
ใช่
มันเป็นตลาดคลองถมบ่มื้อนี้
มันตลาดของผมตลาดใหญ่
เขาแข่งเรือพร้อมบ่
วันอาทิตย์บ่บ่อาทิตย์
ว่าคือเขาพายเรือซั่นดอก นี่ครับนี่คือ พญาเต่างอยนะครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศ ให้เบิ่งนะครับนี่ครับ นะครับมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้จัดงาน บวงสรวงคือแต่เก่านะครับ แต่เก่าเพิ่นสิจัดทุกวันที่หนึ่งกันยาแต่ว่า วันที่หนึ่งกันยาปีนี้เพิ่นบ่ได้จัดนะครับ นี่ครับนี่คือพญาเต่างอยนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ พญาเต่างอย จินตลาพูนลาวกับไปร้องเพลงกันดังนะครับ เต่างอย นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศบริเวณ พิพิธภัณฑ์เพิ่นนะครับ มาหอดมาถึงแล้วครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับพ่อพี่น้องให้ได้เบิ่งนะครับ พญาเต่างอย เมื่อนี้คนกับบ่มาหลายปานใดนะครับ นี่ครับผู้ใดบ่เคยมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับ มาขอเรียกขอเบอร์หรือจังใดกะ ว่าไปนะครับ มากราบมาไหว้พญาเต่างอยผู้ใดดวงดีโชคดีก็ได้ไปนะครับ อ่าครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งครับ นี่นะครับภาพบรรยากาศช่วงแลงๆค่ำๆนะครับ อยู่ที่พญาเต่างอยนะครับ นี่ครับช่วงเวลาห้าโมงแลงหกโมงแลงนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวกับเมื่อเบิดแล้วนะครับ กลางเว้นนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่ นะครับเข้ามาค่ำก็เลยเก็บภาพบรรยากาศค่ำๆนะครับ เพิ่นสิมีงาน ประจำของเพิ่นอยู่นะครับทุกวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ดนะครับ เดือนนี้แหละครับเดือนกันยานี่แหละครับเพิ่นสิมีงานพิธีบวงสรวงนะครับ สิมีกลางคืนก็จะมี ศิลปินมีดนตรีนะครับ สิบสามถึงสิบเจ็ดครับ ผู้ใดสิมาเที่ยวช่วงวันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดกันยายนนะครับ ช่วงเพิ่นจัดงาน นี่ครับมาได้นะครับช่วงนั้น ประมาณหาขึ้นนี่แหละครับ งานเพิ่นเพิ่นจะมีงาน ประจำปีของเพิ่นนะครับทุกวันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดกันยายน อยู่ที่พญาเต่างอยนะครับกลางเว้นก็จะมี การละเล่นหรือว่าการแข่งเรือ พิธีแห่บวงสรวงนะครับ นี่ครับมาได้นะครับ วันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดกันยายน ทุกปีนะครับเพิ่นจะจัดงาน อยู่นี่แหละครับอยู่ พิพิธภัณฑ์ พญาเต่างอยเนี่ยครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ถามมาช่วงผลจัดงานก็ได้นะครับ ช่วงวันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดกันยายน ที่มีทั้งกลางเว้นกลางคืนนะครับมาได้ครับ นี่ครับผมถามกรรมการเพิ่นแล้ว ก็จะมีงาน สามารถมาเที่ยวได้นะครับเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศสะพาน คุณนะครับ นี่นะครับเอาพามาชมสะพานนะครับ สะพานบุญพญาเต่างอยนะครับสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอย ตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับนี่ครับ นี่คือสะพาน บุญนะครับ สะพานบุญพญาเต่างอยนี่ครับ สร้างเบิดเงินหลายล้านนะครับนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่คือสะพาน บุญพญาเต่างอย นี่ครับสิข้ามไปฝั่งนั้นนะครับนี่คือ แม่น้ำพุง นี่ครับ ไหลมาจากภูพานครับ นี่ครับนี่คือสะพาน บุญพญาเต่างอยนะครับอยู่ที่อำเภอเต่างอยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เต่างอยนะครับ นี่ครับจะมีแม่น้ำพุงนะครับ ไหลผ่าน นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้กับพี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ